มอะไรอะ
stream YouTube
จริงปะ
จริง stream ยังวะเนี่ย
ฮะ โอเคได้เลย แล้วถ้าเราเข้าไปในสายของเข้าได้ปะเนี่ย
สักครู่ stream YouTube
จริงปะ
stream ยังวะเนี่ย ดูใน YouTube ให้หน่อยดิ
อุ๊ย
มันขึ้นปะ
มันเพิ่งแจ้งเตือนเมื่อตะกี้เลย
จริงดิ
แล้วถ้าเราเข้าไปในสายของเขาได้ปะเนี่ย มันได้ยินเสียงเขาด้วยประเด็นอะ
เออ แน่นอนดิ
โอ้ย โอเคไปละ
ดูใน YouTube ให้หน่อยดิ
อ้าวหรือว่ายังไม่ไปดิ
ขึ้นปะ
มันเพิ่งแจ้งเตือนเมื่อตะกี้เลย
น่าไปละ เดี๋ยวไปในสายกันไปในสายกัน
โอเคได้เลย
ตามมาปะ
โอเคมาเลย ตามประเด็นอะ
สี
แน่นอนดิ
โชว์ดิเจตโชว์ skill
ไม่ยังวาดไม่ได้
โชว์ไอ้เจ็ด
โอเคไปละ
โชว์ skill วาด Ggino ในชีวิตจริง
อ้าวหรือว่ายังไม่ไป
กูมาลอง stream ไม่ใช่
ฮะ
เออ ลอง stream ไม่ใช่ เดี๋ยวไปในสายกัน
นี่ได้เลย
ไม่ทำอะไรนั่ง
ตามมาปะ
นั่งหลอนยาอยู่นะ
มา
เออ มึงดู stream ให้หน่อยดิ
ตาม
มันเฮียมันมีเฮียอะไร bug หรือเปล่า
stream เหรอ
เออ โชว์ไอ้เจ็ด
เนี่ยเมื่อเช้ายังเข้าได้เลยเกิดอะไรขึ้นอีก
กูมาลอง stream ไม่ใช่
เดี๋ยวทดสอบเข้าเกิดหลักการเล่นแร่แปรธาตุอะไรขึ้น
มีคนดูหนึ่งตัวเอ้ยหนึ่งคนโทษพี่ ผมพูดผิด
เฮ้ย
หนึ่งตัวใครหนึ่งตัวคะคุณพี่
โอ้ย
โทษครับ
หนึ่งตู้
หนึ่งคน ถ้าอัสลาต้องใช้เป็นตัว
ติ
อ๋อ
มีคนดูหนึ่งตัว
กูก็เข้าได้ปกติ
หนึ่งคนโทษพี่
เกิดอะไรขึ้น
ผมพูดผิด
หนึ่งตัวใครหนึ่งตัวคะ
พิมพ์ดิพิมพ์ดิพิมพ์ดิ พิมพ์ดิ พิมพ์ได้ปะเสียงอะไรเบาดังไปไหมถ้าอัสลาต้องใช้เป็นตัว
อ๋อ
เสียงเฟิร์สอะเบา <laughs> ไปละ
ทำไมกันก็รู้แต่เบา
เสียงเฟิร์ส เสียงโบ
มืดบอก
เสียงอัสลา เสียงทุกคนอะ
จริงปะ
ได้เหยินเอ้ยเป็นคนพิมพ์ได้เหยินมา
เพียง เพียงสุนัข
เฮ้ยพี่ stream ในนั่นเหรอ
เสียงเฟิร์สอะเบา
ไปจีน
<laughs> ไปละ
อย่างนี้ต้อง
แล้วทำไมมี delay วะ เสียงเฟิร์ส
น่ะเรียบร้อยเลยนะปรับไปเป็น
ตัดตือ
ปรับว่าศูนย์แล้วนะ ได้เหยินเอ้ยเป็นคนพิมพ์ได้เหยินมา
0.01 วินาทีแบบพี่ ช่อง Ggino ชื่อเราลืมแล้ว เน็กปะ
ไม่บอก
เน็ก
เอ้ยนี่ไงมาพิมพ์มาพิมพ์
เออ รอเดี๋ยวนะปรับ
เอ้ยแชทขึ้นแชทขึ้นสวยสวยปรับว่าศูนย์แล้วนะ โอเคโอเคโอเค
0.01วินาทีแบบพี่ชื่ออะไรวะเน็ก เน็ก
แต่โกเหมือนจะบั๊ก
เน็ก
เอ้ยนี่ไงมาพิมพ์มาพิมพ์เอ้ยแชทขึ้นแชทขึ้นสวยสวย
ฮ่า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 
เฮ้ยอะไรโอเคโอเคโอเค อยู่ก็ขำ
อยู่ดีก็คำนะ
แต่โก
โอ้ยลืมชื่อช่อง Ggino ในชีวิตจริง
กระจอก
เฮ้ยนี่ไงมาพิมพ์มาพิมพ์เฮ้ยแชทขึ้นแชทขึ้นสวยสวย
ฮ่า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 
เฮ้ยอะไร อยู่ก็ขำ เออ delay นานอยู่นะ
อยู่ดีก็คำเลย
ดีเลยจริง
โอ้ยลืมชื่อช่อง Ggino ในชีวิตจริง
ตอนนี้จอดำใช่ไหม
ดำ
ยังหาช่องคุณไม่เจอ
เออกำลังตั้ง
ช่อง
delay อยู่
ไก่ ช่องไก่เนี่ยอะไรเกี่ยวอะไรกันเนี่ย
ไก่จริงน้องไม่ต้องห่วง
ช่องคนพ่อ
delay นาน
ไม่มีช่องคนพ่อมี
เชี่ยหมึกอินเดีย
เจหมดเลย
ตอนนี้จอดำใช่ไหม เออ
คุณมา
ดำ
ยัง
โอ้โห
หาช่องคุณไม่เจอ
โอ
ไอ้คุณมาก
้ย เถื่อนจังอ่ะพี่เจด
พี่เจเธอชื่อเจอพี่
เฮ้ยนักขำอะไรอ่ะ
ปรับไม่ได้ ปัก
ช่อง Ggino ชื่ออะไรวะหาไม่เจอ ไม่บอก
เหี้ยไม่ทำสำ